ค่ะก็กลับมาพบกันนะคะในรายวิชาภาษาไทย นะคะ สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนเลยนะคะค่ะวิชานี้ก็สอนโดยครูเดียนะคะ ทีนี้นะคะ วันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เนี่ยจะได้เรียนเรื่องของเกี่ยวกับอะไรนะคะ วันนี้ก็ไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะในส่วนของบทที่ 8 นะคะนักเรียน หลักและการใช้ภาษาในวันนี้ เรียนเรื่องของค่ะการคิดวิเคราะห์ในการรับสาร นักเรียนทราบไหมนะว่าการคิดวิเคราะห์เนี่ยในการที่เราจะรับสารเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรนะเดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือการพูดและการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ เราจะ มีวิธีการพูดและก็การเขียนนะเพื่อแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์เนี่ยอย่างไรกันนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกัน อีกเรื่องหนึ่งก็คือการเขียนบันทึกการอ่านนั่นเองเรามีวิธีการเขียนอย่างไรเดี๋ยวไปครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะวันนี้เอาไว้เดี๋ยวเรานั้นจะได้ เอาไปทำกันนะคะว่าบันทึกการอ่านนั้นมีวิธีขั้นตอนอย่างไรนะคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนเรื่องแรกกันเลย ค่ะเรื่องแรกคือ การคิดวิเคราะห์ในการรับสารนั่นเองนะคะ ไปดูก่อนเลยเรื่องของการฟัง เราจะรับสารมาเราต้องมีอะไรคะเนี่ยเหมือนครูสอนนักเรียนก็ต้องทำไมก็ต้องฟังใช่ไหมเพราะฉะนั้นการฟังเนี่ยหมายถึง กระบวนการรับสารนะคะโดยผ่านสื่อยังไงก็คือเสียงนั่นเองนะรับสารโดยการฟัง สื่อที่ผ่านออกมาก็คือเสียงเพราะฉะนั้นผู้รับสารเนี่ยได้ยินเสียงนะคะเกิดการรับรู้เมื่อได้ยินเสียงปุ๊บเกิดการรับรู้แล้วนะเมื่อครูพูดออกไปนักเรียนก็เข้าใจแล้วอ๋อครูพูดอะไรออกไปนะคะแล้วนักเรียนก็ตีความจนเข้าใจสารนั้นนะแล้วเกิดการตอบสนองที่นี่การเกิดการตอบสนองนี่คืออะไร ก็คือความเข้าใจที่นักเรียนตอบกลับมานั่นเองพอตีความเสร็จอ๋อที่ครูเขาอธิบายมันเป็นอย่างนี้นี่เองนักเรียนคือเกิดการตอบสนองคือเกิดความเข้าใจในสารที่ครูนั้นสื่อออกไปนั่นเองนะคะ อีกอย่างนึงก็คือการดูนะคะการดูนั้นหมายถึงกระบวนการรับสารโดยผ่านสื่อก็คืออะไรคะคือภาพหรือตัวอักษรที่ครูให้นักเรียนให้กำลังอ่านไปพร้อมตามหรือดูไปพร้อมกันนี่เองนะคะก็คือตัวอักษรนะผู้รับสารเนี่ยเกิดการรับรู้เหมือนเดิมเลยก็คือตีความจนเข้าใจสารนะคะแล้วก็เกิดการตอบสนองนะคะการวิเคราะห์ ฟังแล้วก็ดูไปนะคะพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียนได้ฟังแล้วก็เรียนก็ได้ดูด้วยนะคะ ค่ะทีนี้มาดูนะคะว่าการ รับสารนั้นแบ่งออกเป็นกี่ประเภทก็คือ5ประเภทนะคะ1เลยมีอะไรบ้างสื่อโฆษณา สื่อโฆษณาเนี่ย ผู้ฟังเนี่ยต้องรู้จุดหมายนะจุดมุ่งหมายก่อนเลยนะให้คอยตามผู้ฟังจะต้องพิจารณาไตร่ตรองก่อนซื้อตัดสินใจหมายถึงว่าถ้านักเรียนนั้น นักเรียนเคยดูโฆษณาไหมคะที่เขาโฆษณาตามสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆในโทรทัศน์ใน หนังสือพิมพ์หรือใน Facebook ในสมัยนี้นะในโซเชียลต่างๆเนี่ยนักเรียนจะต้องทำไมคะ ต้องฟังแล้วก็ต้องให้รู้จุดมุ่งหมายด้วยไม่ใช่ว่าฟังแล้วเชื่อเขาโดยที่นักเรียนยังไม่ได้พิจารณาก่อนเลยเหมือนจะซื้อสินค้าใดๆเนี่ยนักเรียนเชื่อก่อนไหม ทีนี้ไปดูข้อ2ข้อ2ก็คือสื่อบันเทิงนะสื่อเพื่อความบันเทิงเช่นอะไรอาจจะมีการแสดงประกอบด้วยนะคะผู้รับสารเนี่ยต้องระมัดระวังเลยใช้วิจารณญาณประกอบในการตัดสินใจ หรือก่อนที่จะซื้อหรือทำตามนั่นเองนะคะเคยเห็นไหมคะว่าอย่างเช่นเขาจะบอกก่อนเลยเวลานักเรียนที่อาจจะเข้าไปดูใน YouTube เนี่ยนักเรียนจะดูคลิปอะไรหนึ่งที่มีการประกอบการแสดงเนี่ยเขาบางคลิปเนี่ยค่ะจะขึ้นต้นมาก่อนเลยว่า อันนี้สำหรับช่วงอายุเท่านี้เหมาะสำหรับช่วงอายุเท่านี้นะคะให้ นักเรียนนะพิจารณาก่อนเลยว่ามันเหมาะสมกับนักเรียนไหมเนื้อหาในตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดี3เนี่ยเกี่ยวกับข่าวสารนะสื่อประเภทนี้เนี่ยผู้รับสารจะต้องจับประเด็นแล้วก็มีเหตุมีผลในการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือ หมายถึงว่า เขาออกข่าวมาเนี่ยเราจะต้องทำไมเราเป็นคนรับสารเราจะต้องทำไมคะ จับประเด็นแล้วก็มีเหตุผลให้มากที่สุดนะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยว่าความน่าเชื่อถือของข่าวเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนหรือความน่าเชื่อถือของสินค้าเนี่ยที่เขาจะนำเสนอขายเราเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดนะคะโฆษณาโอเวอร์เกินจริงหรือเปล่านะคะนักเรียนจะต้องพิจารณาสิ่งเหล่านี้ให้ ดีนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่4เนี่ยเขาบอกว่าปาฐกถานะเนื้อหาประเภทนี้เนี่ยผู้รับสารจะต้องฟังอย่างมีสมาธิ เพื่อจับประเด็นสำคัญให้ได้ปาฐกถาก็หมายถึงการบรรยายนะคะการพูดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องฟังตลอดเลยว่า เขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอะไรเราจะต้องจับประเด็นสำคัญใจความของเขาให้ได้เหมือนกับที่ครูสอนอยู่ตอนเนี้ย นักเรียนเรียนเรื่องอะไรนะจับประเด็นให้ได้ว่าครูสอนเรื่องอะไรแล้วครูหมายถึงอะไรนะคะต่อไปข้อที่5เนี่ยเขาบอกว่าสุนทรพจน์มีใจความที่ทำไมสุนทรพจน์เนี่ยมีใจความที่เข้าใจง่ายชัดเจนแต่ว่าผู้ฟังเนี่ยจะต้องทำไมคะรู้จักกลั่นกรองนะสิ่งที่ดีไปปฏิบัติก็หมายถึงว่าเราฟังแล้วเราก็ต้องเลือกคัดสรรจากสิ่งที่ดีๆเข้าหาตัวเราแล้วก็นำไปปฏิบัติใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสุนทรพจน์นี่ก็มีความเข้าใจง่ายแล้วก็ชัดเจนนั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้มาดูเรื่องต่อไปก็คือการพูดและการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ การพูดและการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์เนี่ย เมื่อเราเนี่ยวิเคราะห์สารจากการฟังแล้วก็การดูและอ่านนะคะผู้รับสารต้องการพูดหรือการเขียนแสดงความคิดเห็น ควรที่จะยึดแนวปฏิบัติดังนี้ 1. จับประเด็นสำคัญและเรียงลำดับเนื้อหาให้ได้นะจับประเด็นก่อนเลยว่าเขาต้องการสื่ออะไรนะคะแล้วก็เอามาเรียงลำดับเนื้อหา ข้อ2เนี่ยเขาบอกว่าแสดงความคิดเห็นให้ตรงประเด็น ต้องมีข้อมูลอ้างอิงให้ชัดเจนถูกต้องเหมือนกับแสดงความคิดเห็นได้แต่ต้องบอกด้วยว่าเฮ้ยเราข้อมูลนี้มาจากไหนมีความถูกต้องชัดเจนไหมนะคะ 3. แสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลแล้วก็เป็นธรรมนะเพราะฉะนั้นเราแสดงความคิดเห็นอะไรลงไปเนี่ยจะต้องมีเหตุผลแล้วก็เป็นธรรมไม่ ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ 4เขาบอกว่าให้ใช้ถ้อยคำสุภาพหลีกเลี่ยงการใช้คำรุนแรงท้าทายแล้วก็ล่วงเกินนะคะข้อ4เนี่ยเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะคะนักเรียนเวลานักเรียนจะแสดงความคิดเห็นในเรื่องใดก็แล้วแต่นักเรียนจะต้องมีความสุภาพนะไม่ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงหยาบคายนะคะไม่ไปเป็นการท้าทายแล้วก็ไปล่วงเกินเขานะคะเราจะต้องมี ใช้คำพูดที่เหมาะสมนะคะพูดง่ายๆคือเราต้องใช้คำพูดที่เหมาะสมในการแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะคะ ข้อที่5เนี่ยนะข้อที่5นี่เกี่ยวเนื่องมาจากข้อ4เลยต้องมีมารยาทในการพูดและการเขียนนักเรียนจะพูดหรือเขียนในเรื่องอะไรที่จะแสดงความเห็นลงไปเนี่ยนักเรียนจะต้องมีมารยาทด้วยนะคะ ต่อไปคือการเขียนบันทึกการอ่านหัวข้อต่อไปคือการเขียนบันทึกการอ่านเนี่ยนะคะเขาบอกว่าการอ่านเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันหลายอย่างนะเช่นเพื่ออะไรเพื่อหาความรู้ เพื่อศึกษาค้นคว้าได้ไหม หรือเพื่อความบันเทิงแล้วก็มีอีกมากมายเลยนะคะการอ่านเนี่ยจุดมุ่งหมายมีมากมายหลายอย่างเลยเพราะฉะนั้นในการอ่านนั้นเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปความเข้าใจแล้วก็ความจำเนี่ยก็อาจทำไมคะลืมเลือนไปได้เพราะดังนั้นเนี่ยนักเรียนควรจะต้องมีการทำไม จดบันทึก เรื่องที่เราอ่านไปเพื่ออะไรคะเพื่อการลืมแล้วก็เป็นการรวบรวมข้อมูลเหตุการณ์ต่างๆสิ่งที่เราประทับใจเนี่ยเขียนบันทึกลงไปนะคะทีนี้การวิธีการบันทึกเนี่ยมันมีข้อควรปฏิบัติอย่างไรนะไปดูซิว่าข้อหนึ่งเขาบอกว่าให้ระบุวันเดือนปีที่บันทึกสมมติวันนี้นักเรียนอ่านนะอยู่ในช่วงของวันที่10 กันยา พุทธศักราช 2564นะนักเรียนก็เขียนวันเดือนปีลงไปนะ 2. บันทึกแต่ใจความสำคัญหลังอ่านจบ แล้ว 1-2 รอบนะคะหมายถึงว่าให้นักเรียนเลือกบันทึกแต่เนื้อหาใจความสำคัญลงไปเท่านั้นไม่ต้องนำบันทึกลงไปทั้งหมดนั่นเองนะคะ 3เขาบอกว่าใช้สำนวนภาษาของผู้บันทึกเองก็คือใช้ภาษาในแบบของเราเองเพื่อให้เรามาอ่านอีกครั้งก็จะได้เข้าใจง่ายนะคะ 4. สามารถเพิ่มเติมความคิดเห็นเนี่ยลงในบันทึกของตนได้ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเราสามารถเพิ่มเติมลงไปใน บันทึกของตัวเองได้นะคะ นี่คือตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างนะ นักเรียนเห็นตอนบรรทัดแรกบนไหมคะครูเขียนว่ามีการบันทึกวันเดือนปีลงไปที่เขียนตัวอย่างก็คือวันที่8เดือนมิถุนาพ.ศ. 2555 เรื่องที่เราอ่านคืออะไรอ๋อครูอ่านเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับหมี ที่มาจากไหนเขาบอกว่าจากหนังสืออันนี้จะเป็นอันนี้เขาอ่านมาจากเว็บนะคะก็เอาชื่อเว็บนั้นมาใส่ทีนี้เรื่องย่อใจความสำคัญเราก็คัดมาแค่ เนื้อหาสำคัญสำคัญเรื่องย่อเท่านั้นเอามาใส่ไม่ต้องเอาทั้งเรื่องของสุนัขจิ้งจอกกับหมีมาใส่หมดเลยเนี่ยมีข้อคิดที่ได้ในตอนท้ายด้วยเห็นไหม ช่วยคนที่ยังไม่ตายย่อมเป็นที่น่านับถือกว่าคนกว่าช่วยคนที่ตายไปแล้วใช่ไหมเห็นไหมเขาข้อ4เขาบันทึกอะไรเพิ่มเติมลงไปว่า บรรทัดสุดท้ายเรียนดูพร้อมกันเลยเห็นไหมฉันชอบเรื่องนี้มาก อันนี้คือการบันทึกเพิ่มเติมลงไปนะคะอันนี้คือตัวอย่างของการบันทึกการอ่านนั่นเองนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ เรื่องที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5ได้เรียนกันไปวันนี้3เรื่องเนาะนะคะใครดูไม่ทันไปย้อนดูได้นะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของงานที่ครูมอบหมายให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะ เรียนดูแล้วก็ฟังไปพร้อมกันนะ คำชี้แจงเนี่ยงานครั้งนี้ครูมอบให้เนี่ยสำหรับวันที่17กันยาถึงวันที่30กันยานะคะ ข้อ1เลยมาดูนะคะนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยอ่านหนังสือเรียนภาษาพาทีเรื่องจากคลองสู่ห้องแอร์ อ่านนะคะอย่าเหมือนกับให้ผู้ปกครองเซ็นมาเฉยๆแต่ตอนท้ายของบทแล้วนักเรียนไม่อ่านนะเรียนอ่านนะเพราะว่าได้ความรู้แล้วก็ครูบอกเคยบอกแล้วนะว่าได้ความรู้แล้วก็แฝงด้วยความสนุกด้วยจากชื่อนี้ก็น่าอ่านและจากคลองสู่ห้องแอร์เอ๊ะเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะจากคลองทำไมไปอยู่ดีๆไปสู่ห้องแอร์นะต่อไปข้อที่2เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านหนังสือเรียนภาษาพาทีตรงอ่านเสริมเรื่องเจ้าชายแตงโม เรื่องนี้ก็น่าสนใจอีกแล้วเอ๊ะทำไมถึงเรียกเจ้าชายแตงโมเอ๊ะที่มีที่มาที่ไปอย่างไรนะ นะคะต่อไปข้อที่3ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาแบบฝึกหัดที่6นะคะ อ่ะครูขอย้อนกลับไปข้อ1ข้อ2แป๊บนึงนะ นักเรียนอย่าลืมนะคะเมื่อนักเรียนอ่านเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองเซ็นกำกับนะคะท้ายบทด้วย ที่อ่านด้วยเนาะว่านักเรียนได้อ่านแล้วนะคะเป็นการรับรองอีกครั้งหนึ่งนะคะอันทีนี้มาดูข้อ3ใหม่เนาะครูบอกว่าให้ทำฝึกหัด บทที่เท่าไหร่คะแบบฝึกหัดที่6เนาะแบบฝึกหัดที่6นะข้อ1เนี่ยเมื่อนักเรียนอ่านภาษาพาทีแล้วนะจากเรื่องอะไรคะจากคลองสู่ห้องแอร์แล้วเนี่ยให้นักเรียนก็เอา มาตอบคำถามเนาะใน แบบฝึกหัดนะทำเฉพาะข้อที่1ข้อที่3แล้วก็ข้อที่5นะคะทำข้อที่1ข้อที่3และข้อที่5เท่านั้นนะข้ออื่นที่ครูไม่ได้เขียนหรือครูไม่ได้สั่งไม่ต้องทำนะคะ สามข้อนี้อยู่ในหน้าที่47แล้วก็หน้าที่48นะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่2แบบฝึกหัดที่ข้อที่2เลยให้นักเรียนทำเฉพาะข้อ1กับข้อ3เท่านั้นนะอยู่ในหน้าที่48แล้วก็49นะคะข้อที่1และข้อที่3เท่านั้นนะ ต่อไปข้อที่3นะคะเรียนให้เรียนทำเฉพาะข้อ1อยู่หน้า50ถึงหน้า52มันจะมีอยู่ด้วยกัน6ข้อย่อยนะคะนักเรียนไปดูเขาจะน่าจะประมาณว่าเอาเลขไปใส่ตอนท้ายให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์ที่ถูกต้องนะคะทำเฉพาะข้อ1เท่านั้นนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือให้นักเรียนนะคัดลายมือแล้วก็ฝึกอ่านนะข้อที่4เนี่ยนะอยู่ในหน้า57นะคะอยู่ในหน้า57นะคะงานนะคะทุกอย่างนะคะ นักเรียนพยายามส่งหน่อยนะคะคนไหนที่ส่งอยู่แล้วก็จะมีคะแนนครูก็จะเก็บคะแนนแล้วก็ลิสต์รายชื่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะคนไหนที่ยังไม่ส่งนะคะนักเรียนรู้ตัวดีนะคะ ส่งงานนะคะเดี๋ยวจะไม่มีคะแนนนะนักเรียนจะไม่มีคะแนนในเทอมนี้นะคะนักเรียนไม่อยากซ้ำชั้นแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นส่งงานคุณครูนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปหรืองานเก่าๆที่ผ่านมาทยอยส่งข้อไหนทำได้ไม่ได้นะคะส่งมาถามครูในไลน์ส่วนตัวให้ ได้ตลอดนะคะส่งมาถามครูเลยนักเรียนที่ส่งงานเรียบร้อยแล้วก็ครูขอขอบใจนะคะแล้วก็ส่งได้ส่งงานเนี่ยส่งได้ในทั้งไลน์กลุ่มภาษาไทยแล้วก็ไลน์ส่วนตัวครูนะคะ ทีนี้นะคะ งานนี้อย่าลืมเนาะ17 กันยาถึง30 กันยาเนาะไม่มากเกินไปนะนี่ครูพยายามลดงานให้แล้วนะคะ ต่อไปนะ ขอขอบคุณ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปในวันนี้นะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อน